สวัสดีครับ พี่น้องครับวันนี้เรามาถ่ายทำที่สวนกำนันต้นนะครับ หลังจากที่ฝังเข็มหรือขูดทานะครับนี่ฮะรอยฝังเข็ม นะครับ ฝังเข็มแล้วนะครับ จะให้ดีคือต้องราดโคนเพื่อฆ่าเชื้อราด้วย นะครับราดโคนเพื่อฆ่าเชื้อรา นะครับ แล้วดูนะครับดูลูกครับ ฆ่าเชื้อราเสร็จแล้ว นะครับ ต้นป่วย แต่ก็เลี้ยงลูกได้เป็นปกตินะครับ เลี้ยงลูกได้เป็นปกติไม่มีตายทั้งกลมครับของเรานะครับ ต้นไม้นะครับ รากมีปัญหาก็จะโทรมนะครับ ก็จะป่วยนะตามมาเยอะแยะเลย นะครับ เพราะฉะนั้นปัญหาของเราคือต้องฆ่าเชื้อราในดินหรือหยุดเชื้อราให้ได้ นะครับ เหมือนคนปากเจ็บนะครับ ปากเจ็บกินข้าวไม่ได้กินไม่อร่อย ก็จะผอมแห้งแรงน้อย ในที่สุดก็ตายนะครับ ต้นไม้ก็เหมือนกัน ถ้ารากสมบูรณ์นะครับ เราทำให้ รากเขามีไม่มีปัญหา กินอาหารได้ปกติ ต้นก็จะงามเห็นไหมครับ สวนนี้ใช้ไปแล้ว104 102 ลิตรนะครับ สวนนี้นะครับ ดินก็จะต่ำๆหน่อยก็เลยปัญหาของเชื้อราก็เลยเยอะหน่อย นะครับ เรามาแก้ปัญหาให้เกษตรกรนะครับ โอเคครับผม